ห่อขนมเทียนให้สวยนะคะ เราตัดใบตองความกว้างประมาณ 15 เซน ความยาวประมาณ 22 เซนนะคะ เราก็ฉีกใบตองเลย ตัดทีละหลายๆแผ่นพร้อมกันนะคะ จะได้ประหยัดเวลา แล้วก็ใช้ใบตองแค่ชั้นเดียวค่ะ ใบตองเราจะตัดค้างคืนไว้นะคะ มันจะได้ไม่แตกง่าย จากนั้นก็เอามาพับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านที่มันแข็งๆนะคะ แล้วก็ตัดให้มันมน ส่วนทางด้านปลายนะคะ พลิกกลับด้านมาแล้วก็ตัดให้มีทรงแหลมนิดนึง ก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ พร้อมห่อ วิธีการห่อนะคะ เรากดตรงกึ่งกลางไว้แบบนี้ แล้วเอานิ้วชี้นะคะ ขวาไปกดให้ตรงมุมที่เรากดไว้เมื่อกี้นะคะ ด้านนอก แล้วก็ดันเข้ามา ดันพร้อมกับดันด้านซ้ายเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ดึงชายขยายออกแบบนี้ ถ้าเราเอาไว้แคบๆแบบนี้นะคะ มันจะทรงไม่สวย เราก็ดึงออกมาเลย แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ ใส่ขนมเทียนที่เราปั้นไว้เข้าไป แล้วก็กดค่ะ พับเข้าไป พับเข้าไปเราจะรู้ขนมแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งสัมผัส จะได้ทรงประมาณนี้ละ ใช้นิ้วโป้งขวากดใบตองขวาเข้ามา ฝั่งซ้ายค่ะ จับพับเข้ามา ทีนี้ใบตองฝั่งนี้นะคะ มันจะเลยมุมนี้แล้วใช่ไหม เราก็พับเก็บได้ค่ะ ซ่อนไว้ แล้วก็ขยับขนม ขยับทรงขนมนะคะ ได้ยัง ขยับให้มันเป็นทรงฐานสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็พับเข้ามาค่ะ พอพับเข้ามาแล้ว ชายใบตองนะคะ เรากะระยะ อย่างเงี้ยมันจะเกิน มันเกินพอเหน็บเข้าไปแล้ว เวลานึ่งแล้วมันจะเด้งออกมานะคะ เราก็ตัดชายออกนิดนึง แล้วก็เหน็บเข้าไปเลย ได้แล้วค่ะ ห่อขนมเทียนแบบง่ายๆ ประหยัดใบตอง